ทำดีมากเลย พูดพบกัน record เลย
จะหมดข้าวกี่โมงอ่ะ
หมดคาบสิบโมงสิบห้า
อ๋ออีกนิดเดียว
เฮ้ยนิดเดียวจะปล่อยแล้ว เหลือไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะก็แย่ละเยอะอยู่ <laughs>
แจ้งใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่มี วินพูดไป
<laughs> ไม่มีจริงเหรออาจารย์ดูดี
ไม่มีอ่ะ ทั้งโรงเรียนเนี่ยครูแทบจะเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีคนเลย
ๆเออแล้วใครอยู่ครูข้างหลังอ่ะในในตู้อาจารย์ใครอ่ะ
ไม่มี ไม่มีสักคน
ใครอยู่ในตู้
ไม่มี อ่ะต่อนะครับ อ่ะ ก่อนที่ เราจะไป เราจะไปเอ่อเขาเรียกอะไร ไปหาเส้นเอ่อการกระจัดของสามเหลี่ยมที่มันไม่ใช่พีทาโกรัสนะเรามาเข้าใจนะครับทำความทบทวนเกี่ยวกับเวกเตอร์ก่อนพื้นฐานการรวมเวกเตอร์นะครับนะ คุณสมบัติสมบัติบางประการของเวกเตอร์นะครับอันนี้ข้อแรกนะครับข้อที่หนึ่งคือพิมพ์ผิด นะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นการเท่ากันของเวกเตอร์เวกเตอร์เนี่ยถ้าจะเท่ากันได้นะครับต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทางครับอ่าอย่างเวกเตอร์นี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า A B แล้วก็ C เนี่ยเป็นไงครับมีทิศทางเป็นทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ขนาดก็เป็นไงครับ ขนาดก็ เท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์ B แล้วก็เวกเตอร์ C เนี่ยเท่ากันนะครับแต่นักเรียนจะเห็นว่าเวกเตอร์ D เนี่ยนะครับมีทิศทางเป็นไงครับ มีทิศทางที่ไม่ไปทิศทางเดียวกับ A B แล้วก็ C เลยถูกไหมมันเฉียงเฉียงขึ้นไปอีกนะครับแสดงว่า A B แล้วก็ C เนี่ยไม่เท่ากับเวกเตอร์ ไม่เท่ากับเวกเตอร์ D เนาะนะครับไม่เท่ากันเนาะแล้วก็เวกเตอร์ E นี่หนักเลยนะครับทิศทางเป็นไงครับทิศทางกลับทิศกับ A B C เพราะฉะนั้น A B C เนี่ยไม่เท่ากับเวกเตอร์ E เนาะนะครับเป็นต้น นะทีนี้สมบัติบางประการข้อที่สองของเวกเตอร์ครับ เขาบอกว่าเวกเตอร์ตรงข้ามอ่าเวกเตอร์ตรงข้ามคืออะไรนะครับถ้าสมมติว่าครูมีเวกเตอร์ A เวกเตอร์ A อยู่นะครับแสดงว่านะครับเวกเตอร์ที่มีค่าอ่าเวกเตอร์ตรงข้ามของ A เนี่ยก็คือเวกเตอร์ลบ A นะครับลบ A คืออะไรก็คือเวกเตอร์ A เนี่ยมีทิศไปทางขวาถูกไหมแสดงว่าเวกเตอร์ตรงข้ามก็คือมีทิศไปทางซ้ายนะครับครูให้เวกเตอร์ที่มีทิศตรงข้ามเนี่ย มีเครื่องหมายติดลบนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับเวกเตอร์ลบ b อ่าสมมติครูให้อันนี้มาเวกเตอร์ลบ b แสดงว่าเวกเตอร์ตรงข้ามของเวกเตอร์ลบ b คืออะไรครับ เวกเตอร์อะไรเอ่ย
บีค่ะ
เวกเตอร์เอ
อ่าคือเวกเตอร์ A ถูกไหมก็คือมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงข้ามก็คือเครื่องหมายเนี่ยนะครับเครื่องหมายที่มีทิศตรงข้ามก็คือจากลบเนี่ยก็จะกลายเป็นเป็นบวกนะครับหรือในทางคณิตศาสตร์เครื่องหมายบวกเขาไม่นิยมเขียนก็จะเขียนแค่เวกเตอร์ B นะครับมีทิศ ตรงข้ามกับทิศของเวกเตอร์ลบ B นะครับ เรารู้สมบัติของเวกเตอร์แค่สองข้อนี้พอนะครับแค่สองข้อแค่สองข้อนี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับก็คืออย่างแรกสมบัติข้อที่หนึ่งคือ การ การเท่ากันของเวกเตอร์ นะการเท่ากันสมบัติ
อันนี้ต้องจดไหมคะครู
จดไปก็ดีครับเพราะว่าในหนังสือมันไม่มีเนาะอันนี้ครูเอามาเพิ่มเติมให้อันนี้มันเป็นเนื้อหาของคณิตศาสตร์นะครับ ครูเอามาให้เพราะว่าบางคนนะครับอาจจะ ยังไม่รู้หรืออาจจะลืมไปแล้วนะครับในในส่วนของ พื้นฐานการรวมเวกเตอร์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจดเราก็จะมีเนื้อหาไว้อ่านตอนสอบไง นะครับสอบเก็บคะแนนกูอาจจะให้เปิดสมุดดูก็ได้นะครับหรือเปิดหนังสือดูก็ได้เพราะว่า เราอยู่บ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวเราหาวิธีมาลอกกันนะครับกูอาจจะให้อ่ะรอให้นักเรียนเปิดสมุดหนังสือดูนะครับแล้วก็สอบ ก็อาจจะเป็นได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับครูขอปรึกษาครูเติ้ลก่อน ว่าจะให้นักเรียนสอบยังไง อ่ะมานะครับทีนี้ การรวมเวกเตอร์อ่ามาในเรื่องของการรวมเวกเตอร์แล้วนะครับการรวมเวกเตอร์เนี่ยจะต่างจากสเกลาร์นะครับต่างจากสเกลาร์ยังไงเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็น จากสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเนาะนะครับข้อเมื่อกี้นะครับเราเคลื่อนที่ไปทางขวาเนี่ยสามนะครับสามเมตรแล้วก็ไปทางทิศเหนืออีกสี่เมตร นะครับถ้าเป็นสเกลาร์เราก็สามารถเอาสามบวกกับสี่เมตรได้เลยนะครับสามบวกกับสี่เมตรเท่ากับเจ็ดเมตร นะครับแต่ถ้าเป็นเวกเตอร์ครับเราเอาอ่า เวกเตอร์ของอันนี้ครูให้เป็น เอส หนึ่ง เนาะ เอส หนึ่ง อันนี้ครูให้เป็น เอส สอง นะครับ เอส สอง เราเอาเวกเตอร์ เวกเตอร์ เอส หนึ่ง เนี่ยบวกกับเวกเตอร์ เอส สอง เนี่ยไม่เท่ากับไม่เท่ากับเจ็ดเมตรอ่าแต่จะเท่ากับเวกเตอร์ลัพธ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็น S ลัพธ์นะครับซึ่ง S ลัพธ์ตัวนี้เราหาจาก พีทาโกรัส อ่าแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากเราสามารถหาได้สองวิธีหลักๆก็คือ นะครับอ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้ยังยังไม่ถึงการหาที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการรวมเวกเตอร์ที่เป็นแนวเดียวกันนะครับกับเวกเตอร์ที่ทำมุมกันก่อนนะครับ เวกเตอร์ที่เป็นแนวเดียวกันครับนักเรียนถ้าสมมุติว่าอันนี้อยู่แนวนอนถูกไหมครับแนวแนวนอนตรงนี้นะครับเวกเตอร์ A ครูมีเวกเตอร์ A ห้าหน่วยนะครับ ครูบอกว่าครูเดินมาห้าหน่วย นะครับเวกเตอร์ A ห้าเมตรนะครับแล้วครูเดินต่อไปอีกสามเมตรนะครับเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B เนี่ยเราก็สามารถจับมามา บวกกันได้เลยเพราะว่าอะไรครับจับมารวมกันได้เลยเพราะว่ามันมีทิศทางไปทางเดียวกันนะครับก็เป็นห้านะครับบวกสามเท่ากับแปดเมตร เนาะนะ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือลากจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายนะจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงตรงนี้นะครับจุดสุดท้ายเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ลากจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้าย ทีนี้ การรวมเวกเตอร์ในแนวเดียวกันอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่ง ถ้าสมมติว่าครูเดินไปนะไปทางขวาห้าเมตรแล้วครูเดินย้อนกลับมานะครับสามเมตรนะครับ คำถามคือเวกเตอร์ลัพธ์คือเท่าไหร่นะครับครูก็จะเห็นว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันถูกไหมครับแต่ว่ามันอยู่ในแนวนอนเหมือนกันแต่ว่าเป็นไงครับทิศทางมันตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจับมารวมกันครับเราก็จะจับมันมาลบกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีทิศตรงกันข้ามถูกไหมอันนี้มีทิศตรงกันข้ามจากอันแรกเราก็จะให้เวกเตอร์ที่มีทิศไปทางซ้ายเนี่ยครับเราจะให้มันติดลบเนาะแล้วก็เวกเตอร์ที่มีทิศไปทางขวาเราจะให้มันเป็นบวกเพราะฉะนั้นเวลาจับมันมารวมกันก็คือ เวกเตอร์ A บวก B เท่ากับห้าลบสามนะครับก็จะเท่ากับสองเมตรนะครับเวกเตอร์ลัพธ์เราก็จะลากจากจุดเริ่มต้นคือตรงนี้จุดสุดท้ายคือตรงนี้ถูกไหมครับเราก็จะลากจากจุดเริ่มต้นมาจุดสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ ข้อนี้นะครับถ้า สมมุติว่านะครับครูเดินทางจาก เดินทางนะครับเป็นเวกเตอร์ A เนี่ยห้าเมตรนะครับแล้วครูบอกว่าจากโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยนะครับครูบอกว่า ครูไม่เดินกลับแล้วครูเดินไปข้างหน้านะครับเป็นเวกเตอร์ลบ b นะครับเวกเตอร์ลบ b ก็คือมีทิศทางตรงกันข้ามกับเวกเตอร์ b ถูกไหมก็คือมีทิศไปทางขวานะครับ พอมีทิศไปทางขวาเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมีทิศเหมือนกันเนาะนะพอมีทิศเหมือนกันเนี่ยเราก็ เป็นไงครับเราก็เอาค่ามาบวกกันได้เลยนะครับจับมารวมกันเวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะมีระยะจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเหมือนเดิม นะครับก็คือจากจุดตรงนี้มาถึง จุดตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นถึงจุดท้ายเท่ากับอันนี้เท่ากับแปดเมตรนะครูพิมพ์ครูพิมพ์พิมพ์ตกไป นะเท่ากับแปดเมตรเนาะ อันนี้ซ้ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราลองทำอันนี้ดูนะครับลองทำตัวอย่าง อันนี้เขาบอกว่านายกออกวิ่งไปทางทิศตะวันออกนะครับอ่ะนายก นายก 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 ออกวิ่งไปทางทิศตะวันออกนะครับ ออกวิ่งไปทางทิศตะวันออกก็คือทางขวาถูกไหมวิ่งไปทางทิศตะวันออกเท่าไหร่สองกิโลเมตรนะครับจากนั้นหยุดพักอ่าหยุดพักแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ยอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรวิ่งย้อนกลับมาทางเดิมอีก นะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ถ้าถามว่านายกจะอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับให้นักเรียนวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่อ๋อครูวาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้หาอ่า แล้วก็ให้วาดเวกเตอร์ลัพธ์นะครับโดยใช้ลูกศรเนี่ยนะครับอ่าบอกตำแหน่งนะครับ เนี่ยก็คืออันนี้ถ้าวาดเวกเตอร์ลัพธ์โดยการเขียนลูกศรเนี่ยก็คือเขียนจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายถูกไหมเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ วาดจากตรงไหนครับ ว่า วาดจากตรง ตรงนี้ถูกไหมจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายนะครับมีลูกศรไปทางไหนเอ่ย มีลูกศรไปทางไหน ทางนี้หรือทางนี้ทางขวาหรือทางซ้าย มีลูกศรไปทางขวาหรือทางซ้าย อ่ามีลูกศรไปทางจุดสุดท้ายก็คือไปทางขวาถูกไหมครับเพราะว่าจุดสุดท้ายคืออยู่ทางขวาถูกไหม นะเพราะฉะนั้นลูกศรก็จะไปทางไปทางขวา ครับอ่ะทีนี้ขนาดของ ขนาดของ อ่าขนาดของเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์หรือการกระจัดตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เวกเตอร์ลัพธ์ ค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีใครตอบได้ไหม
หนึ่งจุดสองหรือเปล่าคะ
อ่าเวกเตอร์ลัพธ์ใครบอก หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง ยังไม่ถูกนะครับอ่าปนัดดายังไม่ถูกนะ
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง ไม่ถูกนะครับเวกเตอร์ลัพธ์คือตรงไหนเวกเตอร์ลัพธ์คือเส้นสีอะไรเอ่ย เส้นสีเขียวหรือเส้นสีเหลือง อ่าเส้นสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราจะหาเส้นสีเหลืองได้จากการเอาการทำไงเอ่ยเอาอะไรมาทำกับอะไร
เส้นสีเหลือง สองลบกับหนึ่งจุดสอง
อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย
ศูนย์จุดแปดค่ะ
อ่า ศูนย์จุดแปด ถูกไหมครูให้เวกเตอร์ลัพธ์เป็นตัว r นะครับอ่าตัว r เวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์เท่ากับ หนึ่งอ่าเท่ากับสองลบกับ หนึ่งจุดสอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับหน่วยเป็น หน่วยเป็นอะไรเอ่ย
กิโลเมตร
อ่าหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับห่างจากจุดเริ่มต้นไปทางไปทางไหนเนี่ยมีทิศมีทิศทาง ทิศทาง มีทิศตะวันออกถูกไหมเพราะว่ามันมีทิศมาทางขวาถูกไหมครับ อ่าทิศตะวันออกนะครับจาก จุดเริ่มต้น นี่ อ่ะตรงนี้นักเรียนเข้าใจไหมครับการ การหาเวกเตอร์ลัพธ์ในเส้นแนวเดียวกัน ก็คือถ้าเกิดมันมีทิศทางไปทางเดียวกันครับ นักเรียนสามารถจับมารวมได้เลย นะครับอันนี้คือปัจจัย ถ้ามีทิศ เดียวกัน เดียวกันนะครับ ให้เอามาทำไมครับ ให้เอามาบวกกัน บวกกัน ถ้าทิศตรงข้าม ทิศตรงข้ามนะครับ ให้เอามาทำอะไรเอ่ย ให้เอามา
ลบ
อ่าให้เอามาลบกันนะครับ อย่างข้อนี้นะครับเขาบอกว่านะครับ เดินจากจุดเริ่มต้นเนี่ยไปทางขวานะครับอ่าไปทางทิศตะวันออก แล้วเขาบอกว่าเดินย้อนกลับมาทางเดิม นะครับ อีก หนึ่งจุดสอง นะครับ แสดงว่ามันเดินย้อนกลับมาทางทิศตะวันตก ก็คือกลับมาทางทิศเดิมเนี่ยอีก หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือมีทิศเป็นไงครับ มีทิศตรงกันข้ามถูกไหมนักเรียนจะเห็นว่าไอ้สองกิโลเมตรเนี่ยกับ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเนี่ยทิศมันตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเราทำไงครับ เอามา เอามาลบกันนะครับ เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์นะครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย นะครับ แค่นี้เอง ทีนี้การรวมเวกเตอร์นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการรวมเวกเตอร์ที่ทำมุมกันอย่างที่ครูบอกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะ นะครับ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ สามเหลี่ยมพีทาโกรัส อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ที่ทำมุมกัน แต่ว่ามันทำมุมอะไรครับ มันทำมุมฉากกัน เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยหาออกมาจากทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ แต่นี้เป็นเวกเตอร์ที่ทำมุมกันโดยที่มันไม่ได้ทำมุมฉากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูมีเวกเตอร์ P กับเวกเตอร์ Q อ่าเวกเตอร์ P กับเวกเตอร์ Q นะ มันจะมีทั้งการหาเวกเตอร์ที่ทำมุมกันเนี่ยสองวิธีก็คือเอาหางเอ้ยเอาหัว เอาหัวต่อหางกับหางต่อหางอ่ามาดูกันว่า หัวต่อหางเนี่ยเป็นยังไง แล้วหางต่อหางเป็นยังไงครับ หัวต่อหางคือแบบนี้ครับ เอาหัวของตัวแรกอ่าครูให้เวกเตอร์ P เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นเวกเตอร์ที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่หนึ่งอันนี้ตัวที่สอง นะครับ หัวของตัวแรกต่อกับหางของตัวที่สองนะครับอ่าเราก็จะได้เวกเตอร์ที่ทำมุมกันออกมาเป็นมุม อัลฟาตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นภาษากรีกเราเรียกมันว่าอัลฟานะครับเป็นตัว A แบบมีหาง อ่าอัลฟา นะครับ เป็นมุมแทนมุมเนาะแทนมุมที่มันทำมุมต่อกันนะครับ ทีนี้ครูก็ลากเวกเตอร์ลัพธ์จากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นครูอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสุดท้ายครูอยู่ตรง ตรงปลายของเวกเตอร์ Q นะครับดังนั้นครูลากจากเวกเตอร์ หางของเวกเตอร์ P นะครับไปหัวของเวกเตอร์ Q ครูก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์นะครับ ที่เป็นเวกเตอร์ R อย่างนี้ ออกมานะครับ ทีนี้ ไอตัวหัวต่อหางเนี่ยนะครับเราก็จะหาเวกเตอร์ลัพธ์ได้จากสมการตัวนี้ครับ อ่า r กำลังสองเท่ากับ p กำลังสองบวก q กำลังสอง นะครับแล้วก็มีพ่วงต่อท้ายมาเป็นลบสอง พี คิว cos alpha นะครับอ่าอันนี้คือสมการอันนี้นักเรียนต้องจำเอาเองนะครับ มันถามว่าสมการตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจากทฤษฎีพีทาโกรัสนี่แหละครับพีทาโกรัสคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหม แต่ว่าพีทาโกรัสเนี่ยมันไม่มี ตัวนี้มันไม่มีท่อนหลังมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่าสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเกิด ท่อนหลังเนี่ยมันมีค่าเท่ากับศูนย์เนาะนะครับเดี๋ยวมันเท่ากับศูนย์ยังไงเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเรียน เดี๋ยวครูจะบอกทีหลัง ทีนี้แบบหางต่อหัวเอ้ยไม่ใช่แบบหางต่อหางนะครับหรือวิธีสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยนะครับเขาก็จะเอามาต่อกันแบบนี้ครับเอาหางของเวกเตอร์ P กับเวกเตอร์ Q มาต่อกัน นะครับแล้วเขาก็ลากเส้นครับลากเส้นอ่าลากเส้นปุ๊บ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 ลากเส้นขนานกับเวกเตอร์ P ตัวนี้เอ้ยลากเส้นขนานกับเวกเตอร์ Q นะครับขึ้นไปแล้วก็ลากเส้นขนานกับเวกเตอร์ P นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมาตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะไอ้จุดตัดตรงนี้นะครับให้นักเรียนลากเส้นจากจุดเริ่มต้นนะครับไปหาจุดตัดตรงนี้นะครับนักเรียนจะได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมานะครับ ทีนี้ พอได้เวกเตอร์ลัพธ์นะครับวิธีที่หางต่อหางนะครับนักเรียนก็จะใช้สูตรในการหาเวกเตอร์ลัพธ์ออกมาเป็นสูตรนี้ครับอ่านักเรียนจะเห็นว่ามันคล้ายๆกันเลยต่างกันแค่เครื่องหมายของตัวนี้อ่า เครื่องหมายของตัวหลังนะครับอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบนะครับ ถามว่าใช้อันไหนต้องใช้อันไหนใช้อันไหนก็ได้ครับอันไหนก็ได้ค่ามาเหมือนกันครับนักเรียนจะเห็นว่าเส้นเวกเตอร์ r เนี่ยครับมันเป็นไงครับมันเท่ากันเลยถูกไหม ครับถ้าดูตรงนี้ เวกเตอร์ r ตรงนี้กับเวกเตอร์ r ตรงนี้นะครับมันจะเท่ากันเลย ครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็นการใช้มือนะครับเวลาเราเจอ สามเหลี่ยมนะครับหรืออะไรก็ตามที่มีมุมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการใช้มือตรีโกณโดยพื้นฐานเนาะนะครับเราจะแทนนิ้วโป้งนะครับอ่าอันนี้เราใช้มือซ้ายนักเรียนชูมือซ้ายขึ้นมา ชูมือซ้ายขึ้นมานะครับเราใช้นิ้วโป้งเป็นมุมศูนย์องศานะครับนิ้วโป้งศูนย์องศา นิ้วชี้สามสิบนิ้วกลางสี่สิบห้านิ้วนางหกสิบแล้วก็นิ้วก้อยเก้าสิบองศา นะครับอ่า ตรงนี้จะเป็นมุมที่เราใช้กันโดยปกติเรามีแค่ศูนย์ถึงเก้าสิบเท่านั้น เนาะนะครับหลังจากเก้าสิบไปเราไม่ใช้นะครับ ส่วนมุมระหว่างอะไรพวกนี้เราก็ไม่จำเป็นนะครับเราเอาแค่มุมพวกนี้มุมพวกนี้คือมุมที่ใช้บ่อยที่สุด ทีนี้วิธีใช้มือใช้ยังไงนะครับสมมุติว่าครูอยากรู้ มุมสามสิบนะครับอ่าครูอยากรู้ค่าไซน์ อ่าเอามุมสี่ สี่สิบห้าก่อนอ่ามันมีรูปอยู่ขวามือเนาะเอาสี่สิบห้าก่อนนะครับถ้าครูอยากรู้มุมที่สี่สิบห้าครับ อ่ามุมที่สี่สิบห้าเราก็หดนิ้วหดนิ้วกลางลงไปที่เป็นมุมสี่สิบห้า นะครับพอเราหดนิ้วลงไปนะครับค่าไซน์จะอยู่ซ้ายอ่าไซน์ ไซน์อยู่ซ้ายนะครับ อ่าสอเสือกับสอเสือเหมือนกันไงไซน์อยู่ซ้ายสอสอเหมือนกันนะครับไซน์ซ้าย cos ขวาอ่า cos ขวา เราอยากรู้มุมที่สี่สิบห้าเราหดนิ้วกลางลงไปเพราะว่าเป็นนิ้วที่เป็นไงครับมุมสี่สิบห้า แล้วเราก็นับนิ้วครับนับนิ้ว อันนี้มีหนึ่งนิ้วสองนิ้วแสดงว่าไซน์สี่สิบห้าเนี่ย นะครับเท่ากับสองอ่าเพราะว่าเหลือสองนิ้วถูกไหมเหลือสองนิ้วแต่ว่าไอ้สองนิ้วตัวนี้นะครับมันติด square root อยู่ด้วยนะครับ square root ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นใส่ root ให้มันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสองก็คือตรงนี้อ่า นะครับตรงนี้นักเรียนพอเข้าใจไหมเอ่ย อันนี้นักเรียนเคยเคยเรียนไปยัง
ไม่เคยค่ะ ขออีกรอบได้ไหม
ไม่เคยขออีกรอบโอเคได้ครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าอ่า เอาไปไปทีละข้อเนาะนะครับอันนี้เป็นสมมุติว่าโจทย์เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมพีทาโกรัสเลยนะครับอ่ะครูให้อันนี้ก่อนนะแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมสี่สิบห้า สี่สิบห้าองศานะครับครูอยากรู้ว่าไอ้มุมสี่สิบห้าเนี่ยมีค่าไซน์ค่าคอสเป็นเท่าไหร่ นะนะครับครูอยากรู้ว่ามีค่าไซน์ค่าคอสเป็นเท่าไหร่ครูก็มาดูครับ ค่าไซน์ค่าไซน์คือฝั่งซ้ายถูกไหมอ่าอันดับแรกเราเราอยากรู้มุมไหนเราหดนิ้วนั้นลงไปก่อนอันนี้ครูอยากรู้มุมสี่สิบห้าครูก็หดนิ้วนิ้วที่เป็นสี่สิบห้าลงไปนะครับแล้วไอ้มุมอื่นเนี้ยเราลบไปก่อนนะครับอ่า เราลบไปก่อนนะครับเราอยากรู้มุมสี่สิบห้าเราหดนิ้วลงไป
ครูคะ
แสดงว่าอ่ะ
ครูคะ
ครับ
ปากกาครูมันดีเลยมากเลยค่ะหนูไม่รู้ครูเขียนถึงไหนแล้ว
อ๋อครู ตอนนี้ครูกำลังเขียนคำว่าไซน์ครับ ไซน์สี่สิบห้าขึ้นไซน์สี่สิบห้าไหมเอ่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงขวามือ ขึ้นไหมหรือเพิ่งขึ้น
เห็นแล้วค่ะ ที่มันจะเท่ากับ
อ่า
square root สองด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับไซน์สี่สี่ห้าเท่ากับ square root สองแล้วก็ส่วนสองด้วยนะครับเพราะว่า นะครับมือเราเนี่ยจะมีส่วนสองอยู่ข้างล่างเนาะ นะครับ ใช่ไหม ไหนเรียนลองลอง cap ลอง cap มาให้ครูดูซิว่ามัน delay ขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่ามัน delay แบบห่างกันมาก อันนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าครูอยากรู้ cos อ่ะครูอยากรู้ cos นะครับนักเรียนลอง cap มาให้ครูดูสักคนหนึ่ง อ่าอันเดียวกันอันเดียวกัน โอเค ถ้าครูอยากรู้ cos ครูก็นับฝั่งขวาถูกไหมครับ นับนิ้วที่เหลือฝั่งขวาก็คือเหลือเหลือสองถูกไหมครับอ่า เหลือสองแล้วก็อย่าลืมใส่ square root ให้มันด้วย เพราะฉะนั้น cos สี่สิบห้าก็เท่ากับ root สองส่วนด้วยส่วนด้วยสองนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูอยากรู้มุมสามสิบบ้างอ่ามุมสามสิบครูหดนิ้วไหนครับครูหดนิ้วชี้ถูกไหมครูก็จะหดนิ้วชี้ลงมานะครับแล้วครูก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นักเรียนเห็นมือครูไหมมือครูอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายตอนนี้ ตรงนี้ เห็นมือไหมเอ่ย
ไม่เห็นครับ
ยังไม่ขึ้นค่ะ
ไม่เห็นเหรอ ยังไม่ขึ้นนะโอ้โหมัน delay อะไรขนาดนั้นวะนะ เห็นยัง
ยังครับ
ยังอีกเหรอ มือครูจะอยู่ตรงซ้ายนะ
ของหนูมันขึ้นแล้วนะคะ
อ้าวของเพื่อนขึ้นแล้วอ่ะ สรุปเน็ตใครไม่ดีเนี่ยเน็ตครูหรือเน็ตพวกเรา คนอื่นขึ้นยังมีใครยังไม่ขึ้นบ้าง มีใครใครขึ้นแล้วบ้าง
หนูหนูขึ้นแล้วค่ะ
อ่าขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วคนอื่นอ่ะคนอื่นอ่ะคนอื่นขึ้นยัง
ขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเคนะครับถ้าขึ้นแล้วต่อนะครับที่มุมสามสิบนะครับเราก็หดนิ้วไหนครับนิ้วชี้ถูกไหมแล้วเราก็ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับนิ้วฝั่งซ้ายเหลือเหลือหนึ่งถูกไหมครับแสดงว่าไซน์สามสิบเนี่ย ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับ square root หนึ่งถูกไหมส่วนด้วยเท่าไหร่ ส่วนสองนะครับอ่ะ เราจะส่วนสองตลอดนะครับ square root หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นครูเขียนหนึ่งส่วนสองเลย นะครับแล้วก็ไซน์ เอ้ยไม่ใช่ไซน์ cos สามสิบ cos สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับนิ้วที่เหลือฝั่งฝั่งขวาถูกไหมครับนิ้วที่เหลือฝั่งขวาก็คือมีกี่นิ้วหนึ่งสองและสามสามนิ้วเพราะฉะนั้นครูก็ใส่สามแล้วก็อย่าลืมใส่ root ให้มันด้วยก็เป็น root สามส่วนสองนะครับ root สามส่วนสอง ตรงนี้นักเรียนถึงมันมันขึ้นถึง root สามส่วนสองครูยัง หรือว่ามันยัง delay อยู่ ขึ้นถึงแล้วนะ ขึ้นถึงขึ้นถึงยัง
ครูค่ะ ที่ของหนูมันไม่ขึ้นอะไรค่ะแต่หนูเห็นปากกาครูขยับ
ขา แต่หนูเห็นปากกาครูขยับแล้วของคนอื่นอ่ะของคนอื่นมันขึ้นไหมเนี่ย ของของคนอื่นขึ้นไหมครับ เรียน
ขึ้นค่ะ
อ๋อขึ้นนะ
ขึ้นอยู่นะคะ
ถ้าถ้า ถ้าอย่างนั้นของของใครไม่ขึ้นเดี๋ยวครูลงคลิปให้เราดูแล้วกันนะครับทีนี้คลิปเนี่ยบางครั้งครูลงใน ใน Classroom แล้ว มันดูไม่ได้เลยใช่ไหมมันต้องโหลดมันต้องโหลดคลิปลงไปในเครื่องใช่ไหม มีใครเคยดูคลิปใน Classroom บ้าง ยังไม่มีใครเคยดูใช่ไหม ปนัดดาเคยดูไหม
น่าจะเคยอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
มันมันมันต้องโหลดไหมหรือว่ามันดูได้เลย
หนูดูได้เลยค่ะ ไม่ต้องโหลด
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวครูลงคลิปดูอ่าลงคลิปให้ให้เราใน Classroom แล้วกัน นะครับส่วน คาบนี้อ่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวการใช้มือนะครับพื้นฐานการใช้มือตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมา ครั้งหน้านะครับคาบ วันศุกร์นะครับเดี๋ยวเรากลับมาให้จบนะครับในเรื่องของ การรวมเวกเตอร์นะครับโอเคไหม
ค่ะ
โอเคเนาะมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับนักเรียนการใช้มือเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เห็นภาพเนาะครูได้แต่วาดภาพในสไลด์ให้นะครับมันอาจจะยากนิดนึงนักเรียนต้องลองใช้นิ้วตามไปดู นะครับครั้งหน้าเดี๋ยวครูอาจจะมีคลิปมาให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครูลองหาคลิปก่อน หรือไม่ครูอาจจะอัดคลิปมือตัวเองแล้วก็ให้นักเรียนดูแล้วกันนะครับว่ามันนับนิ้วนับอะไรยังไงเนาะโอเคครั้งนี้เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ